สวัสดีค่ะ กนกกิตติกา กฤตวุฒิกร ผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ การเดินทางมาตราดก็ไม่ได้ไกลอย่างที่คิดเลยนะคะ แม้เราจะอยู่สุดแดนบูรพาสุดแดนตะวันออก มาถึงค่ะ อาจจะเดินทางโดยรถยนต์หรือมาเครื่องบินก็ได้ค่ะ ลงมาแล้วในตัวตราดเองก็มีหลาย ๆ สิ่งที่น่าท่องเที่ยวมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุมชนท่องเที่ยวที่ได้รับรางวัล หรือแม้แต่ในตัวเมืองเองนะคะ เรามีพิพิธภัณฑ์และหลาย ๆ สิ่งที่น่าเดิน น่ากิน น่าค้นหา และการเดินทางมาถึงตราดแล้วค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลย จุดประสงค์หลักของทุกคนที่มาที่นี่ก็คือมาเที่ยวทะเล วันนี้เรามาถึงเกาะช้างค่ะ ซึ่งเป็นหมู่เกาะที่มีความสวยงามและติดอันดับโลกในเรื่องความงามด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะในส่วนของเกาะช้างเอง ในเรื่องของที่พักและบริการต่างๆ ด้านการท่องเที่ยว พร้อมรับนักท่องเที่ยวทุกคนค่ะ มีการเปิดบริการหลากหลายมากนะคะ ไม่ว่าจะเงินมากเงินน้อย และการเดินทางมาเกาะก็ไม่ได้ลำบากเลยค่ะ มีเรือเฟอร์รี่ มีเรือบริการ นอกจากนั้นน่ะก็เนี่ยค่ะหลาย ๆ ทางเลือกด้วยกันค่ะมาแล้วเนี่ยนอกจากพักผ่อนบนเกาะแล้วเนี่ยอาจจะไปเที่ยวเกาะอื่น ๆ ที่หมู่เกาะต่างๆที่นี่นะคะ ซึ่งมีความสวยงามที่สุดในโลกเหมือนกันค่ะ ไม่ไกลและมาสูดอากาศบริสุทธิ์กันที่เกาะช้างค่ะ นอกจากได้เรื่องทะเลแล้วนะคะ ยังมีภูเขาที่อุดมสมบูรณ์ ป่าไม้สมบูรณ์มากๆ และกิจกรรมการท่องเที่ยวนอกจากกิจกรรมท่องเที่ยวทางทะเลแล้วนะคะ อาหารการกินดีมากๆเลยค่ะ อาหารสดอร่อย และจะบอกว่าราคาเป็นกันเองสุดๆค่ะ นอกจากนั้นแล้วมาแล้วผ่อนคลายสูดอากาศแล้วเนี่ย เราอาจจะมาสปา มาผ่อนคลายในส่วนของกิจกรรมเพื่อสุขภาพไม่ว่าเรื่องอาหาร เรื่องคลายเส้นและอื่นๆค่ะ รับรองว่ามาที่นี่แล้ว สูดอากาศบริสุทธิ์สุขภาพดีกลับไปสู้งานกันต่อค่ะ ค่ะก็อยากเรียนเชิญทุกท่านนะคะ มาทดลองประสบการณ์สบายๆที่ตราดและหมู่เกาะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกาะช้างเกาะหมากหรือเกาะกูดนะคะ มาแล้วได้ประสบการณ์ที่ดีสุขทันทีที่เที่ยวตราดค่ะ